บ อุ้ยรถไอติมแม่งแรงดีว่ะทุกคนดู <laughs> มันขับแบบแปลกๆมากอ่ะ ดูดิ <laughs> โคตรแรง ดู แรงจัดแรงจัด โอ้ยโอ้ย ไอติมไหมครับไอติมไหมครับ ไม่เอาอ่ะน้องพี่มีกาแฟแล้วอ๋อโอเคครับผม <laughs> โอ้ย ขับยากเหลือเกิน รู้สึกว่าช่วงออกตัวรถไอติมเรามันแรงเกินไปนะครับมันจะแบบว่า ขับยากๆนิดนึงนะครับผมนี่ ไอติมไหมครับไอติมไหมครับเอาแตงโมใช่ไหมครับได้เลยครับผมนี่ครับแตงโมครับ นี่ครับ
That's it.
2ไม้นะครับผม
I'm dialing 911.
จะกินให้อร่อยอร่อยนะครับผม
Get off.
<laughs> เอออุ้ยรถเราโคตรแรงครับไอติมมาแล้วครับผมเปิดเพลงด้วยเปิดเพลงด้วยนี่เราก็จะเลาะขายตามหมู่บ้านนี่แหละทุกคน นะโอ้โหแล้วรถไอติมวิ่ง120กว่า เฮ้ยเลี้ยวไม่ไป <laughs> เฮ้ยรถไอติม รถไม่ยอมเลี้ยว เอา เอ้ยเดี๋ยว เอารถ รถคว่ำครับผมรถคว่ำ ดูยกล้อยกล้อ รถแรงจัด เดี๋ยว ก่อน เอา เดี๋ยว ผมจะพลิกรถยังไงดีวะเนี่ยเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค เอ้ยแบบนี้เราก็ยกล้อข้างได้นี่หว่าทุกคน นี่ยกล้อข้างอุ้ยโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจพี่ <laughs> ไปแล้ว รถมันออกตัวแรงไปหน่อยพี่ผมขอโทษ <laughs> รถโคตรแรงครับบอกเลย นี่ สาเหตุที่รถไอติมนะครับผมเรียกอะไรไม่ค่อยจอดก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ รถมันแรงนะครับผมดูดิ บิดทีนะ120เลยนะครับผมเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คนเยอะดีว่ะ ถ้าจะได้ขายเยอะอยู่ เฮ้ย
How are you?
เอาสวัสดีสมหมาย ขอแยกมาขายไอติมที่ร้านหน่อยนะได้เลยครับพี่ไม่มีปัญหาผมอยากกินไอติมแมกนัมอยู่พอดีเลยเอาจัดไปจัดไปสมหมายบอกอยากกินแมกนัมนะครับผมนี่เอาแมกนัมให้เลย1ไม้นี่แล้วก็ลูกค้าร้านนี้ก็อยากกินแมกนัมอีกเหมือนกันนะครับผม เอาไปเลยครับคนละ1ไม้1ไม้นะครับผมนี่แมกนัมแมกนัม นี่แมกนัมครับผม
You must have seen those blimps last night.
ชุบับ
Israeli design for sure.
ชุบับนี่
You don't say.
แมกนัมครับแมกนัมครับแมกนัมมาแล้วครับ
Ooh, I blacked out last night.
นี่ครับ
Boy, does my ass hurt.
นี่ คนละ1ไม้นะครับผมก๋วยเตี๋ยวสมหมายที่อร่อยนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะทุกคน ใครที่มา GTA แล้วแบบ มาไม่ถึงร้านสมหมายนี่คือมาไม่ถึง GTA นะบอกก่อน
It's days like these I just want to
นะครับ ผม ว่าร้านสมหมายนี่อร่อยที่สุดในลอส
my own shit.
ซานโตสแล้วนะครับ
I like walk breakfast down.
ใครที่มาลอสซานโตสแล้วมาไม่ถึงร้านสมหมายนี่แสดงว่ามาไม่ถึงลอสซานโตสนะครับผม <laughs> <laughs> เออไปแล้วนะสมหมายขอให้ขายดีนะวันนี้ไปลุยกันต่อครับผมเอ้ยเติมน้ำมันสักหน่อยดีไหม เติมน้ำมันหน่อยเติมน้ำมันหน่อย โอเคเติมน้ำมันนิดนึงนะครับเติมน้ำมันเติมน้ำมัน เติมไม่ลงถัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ถังน้ำมันอยู่นี่ เอา เติมน้ำมันยังไงของกูเนี่ย <laughs> เติมใส่ตู้ไอติมแล้วกันเอามา <laughs> เออผมว่ารถเรามันขาดอะไรไปอย่างนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวถือปืนได้ไงถือปืนได้ไงไม่เอาไม่เอาผมว่ารถเรามันขาดอะไรไปอย่างนะทุกคนนะจริงๆรถไอติมมันต้องมีลำโพงด้วยใช่ไหมเออผมลืมใส่ลำโพงกับรถไอติมว่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะหาลำโพงครับผม search ไปว่า speaker ครับที่แปลว่าลำโพงนะครับโอ้โหลำโพงนี่มีแบบว่าใหญ่มาก <laughs> ใหญ่เกิน เออเอานี้ดีกว่าไม่ได้ยินให้มันรู้ไปนะครับนี่ลำโพง <laughs> ลำโพงใหญ่โคตรติดดีป่าวะลำโพงเนี่ยคือแบบ มันใหญ่ กว่าตู้ไอติมอีกอะ <laughs> เฮ้ยไม่เอาแล้ว ลำโพงใหญ่เกินไม่เอาเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเราใช้ลำโพงน้อยเปิดเสียงนี่แหละทุกคน เออ ไปขายตรงไหนดีวะทุกคนผมจะพยายามไปสถานที่ที่แบบว่าคนเยอะๆนะครับผม เฮ้ยรถ10 ล้อ มาจอดอะไรอยู่นี่วะเนี่ย สงสัยลุงเขาแบบว่าเตรียมแบบว่าเอาผลไม้ขึ้นรถนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ช่วงนี้เรามารับจ็อบก่อนรับจ็อบเป็นคนขายไอติมก่อนนะครับผม อ้าวไอติมมาแล้วครับ ไอติมมาแล้ว ตรงนี้เป็นไง คนไม่เยอะเท่าไหร่เฮ้ยนี่ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา